ท่านผู้ชมครับ วันนี้คนส่องไพรมาพบเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ อยู่กันเป็นกอเป็นกระจุกเลยนะครับ ออกสีขาวนะครับ ปลายหมวกนะครับ ออกสีน้ำตาลนะครับ ลำต้น ต้นไม่นะ ก็สูงอยู่พอสมควรครับ มีดอกเล็กดอกใหญ่ครับ นะครับ ก็แตกออกมาจากจุดเดียวนะครับ ก็คงจะรับประทานไม่ได้แหละครับ เห็ดลักษณะอย่างนี้ ผมพลิกดูที่ครีบนะครับ ใต้ครีบนะ เป็นสีดำนะครับ สีดำ ก็สวยครับ แต่ถือว่าเป็นเห็ดที่รับประทานไม่ได้นะครับ ถ้าไม่รู้จักก็อย่าเสี่ยงนะครับ อย่าเสี่ยงนำไปรับประทาน สังเกตบริเวณใกล้ๆ กันครับ โอ้ เห็นลักษณะเช่นเดียวกันครับ อันนี้คงจะเป็นดอกที่แก่แล้วนะครับ ดำ ช่วงนี้เห็ดออกเยอะนะครับ เห็ดหลากชนิด แต่เราต้องรู้เห็ดอีกนิดนะครับ เพื่อชีวิตปลอดภัย ไม่งั้นลำบากครับ เรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ก็อยู่ใต้ต้นแต้นะครับ ก็มีเมล็ดแต้นะครับ เมล็ดแต้ออกมาเยอะนะครับ แต้หล่น ดูก็จะเหมือนเห็ดปลวกนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นะ เห็ดนี้ไม่ใช่เห็ดปลวกนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนนะ เห็ดแต้นะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ เห็ดหมากแต้ ตอแอแต แต่ดอ แต้มครับ เห็ดตอแอแต แต่ดอ แต้มครับ เห็ดตอแอแต แต่ดอ แต้ม